ครับ สวัสดีครับ ผมนายอลงกรณ์ศรีแก้วนะครับ รหัส หกศูนย์สี่สองห้าห้าศูนย์สามสอง นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอในรายวิชาเกษตรเพื่อชีวิตนะครับ ซึ่งจะมานำเสนอในหัวข้อ หัวใต้ดินทอดกรอบปรุงรส เป็นนวัตกรรมการแปรรูปนะครับ ซึ่งที่มาเกิดจากชาวตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลานะครับ ได้มีพื้นที่การปลูกมันสำปะหลัง ปลูกเผือก ปลูกฟักทอง และพืชต่างๆนะครับ ที่เป็นพืชใต้ดินเป็นจำนวนมาก ทำให้สินค้าที่เกี่ยวข้องหรือที่เป็นผลผลิตที่ได้จากมันสำปะหลัง หรือที่เป็นผลมันใต้ดินต่างๆนะครับ มีจำนวนมากเกินไป และทำให้สินค้าที่เกี่ยวกับพืชมันสำปะหลังเน่าเสียได้ง่าย เพราะไม่ได้มีการแปรรูปหรือการถนอมอาหารนะครับ ซึ่งชาวท่าข้ามได้คิดค้นขึ้นมา จึงได้คิดวิธีเกี่ยวกับการเก็บรักษาสินค้านะครับ ของพืชให้อยู่ได้นาน โดยได้แนวคิดจากขนมชื่อดังชื่อหนึ่งนะครับ ที่ได้นำมันฝรั่งมาหั่นเป็นแผ่นบางๆ และทำการนำและทำการนำไปทอดนะครับ โดยมีรสชาติต่างๆมากมาย ทำให้ชาวท่าข้าม ได้นำวิธีนี้มาทดลองกับมันสำปะหลังของตนเอง หรือหัวหัวมันใต้ดินของตนเองนะครับ จึงทำให้เกิดเป็นสินค้าโอท็อปของชาวท่าข้าม จากที่มีแต่มันสำปะหลังอย่างเดียว ก็ได้มีเผือก ฟักทอง และมันม่วงที่ได้นำมาแปรรูปเช่นด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้รับนะครับ ก็คือสามารถยืดเวลาการเน่าเสียของผลิตภัณฑ์นี้ได้นะครับ ทำให้ชาวท่าข้ามสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และมีอาชีพเป็นของตัวเองที่เป็นหลักเป็นแหล่ง สามนะครับ มีรสชาติที่หลากหลาย ทำให้ลูกค้าได้ชิมได้ลอง มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สี่ สามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ของตนเอง หรือเพิ่มมูลค่าของผลผลิตที่ได้นะครับ ให้มีมูลค่าที่สูงขึ้น ซึ่งณตอนนี้ที่ชาวท่าข้ามมีนะครับ ก็คือมีเผือกทอด มันม่วงทอด ฟักทองทอด มันสำปะหลังทอด ขอบคุณครับ